ใช่มีแต่คลิปโป๊นะไม่ไหวนะ
ตัวจ๋าเปิดคลิปมาก็คลิปโป๊เลยเหรอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรื่องเมื่อกี้อย่าไปทำมันนะฮะ แม่กดอัดโดนจังหวะคลิปโป๊พอดีเลยนะฮะ เสียหน้าหมดเลย
โอ้กดใหม่กดใหม่
ไม่เป็นไรอัดไปแล้วช่างมันนะฮะ สวัสดีสุภาพ
โอ้
สวัสดีสุภาพบุรุษกำลังดีกับสุภาพสตรีเอลดีทุกคนนะฮะ
โอ้
วันนี้ก็สุภาพสตรีเอลดีด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่วง ตอบคำถามนะฮะ ก็ไม่ได้ทำกันนานมากนะฮะ ว่าสมควรเลยทีเดียว นะ มาเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกัน พี่ต้นครับ พี่มิวอายุเท่าไหร่ครับ พี่มิวอายุเท่าไหร่ แฟนต้นน่ะเหรอ ขอเสียงหน่อยฮะ
ห้อง
ฮะ ด่าพ่องเลยอ่ะ โอ้ได้ได้ <laughs> เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเจอกัน นะฮะ เดี๋ยว
ห้อง
นี้เล่นแรง เดี๋ยวนี้เล่นแรงอย่างนี้แหละ เดี๋ยวนี้เล่นแรง เดี๋ยวนี้เขาหยอกแรง ก็ถามว่ามิวอายุเท่าไหร่2 ขวบฮะ สมองนะ สอง <laughs> ขวบอะ มีอายุ2 ขวบนะฮะ ก็ ใครเชื่อก็ใครเชื่อก็ แล้วแต่แล้วกันนะ ใครเชื่อก็แล้วแต่นะ โอเค ใครเชื่อก็แล้วแต่นะฮะ โอเค คำถามต่อไปนะฮะ พี่ต้นคะ พี่เป็นคนรักสัตว์หรือเปล่าคะ
รักสัตว์แน่นอน
รักสัตว์หรือเปล่าล่ะ รักฮะ
ให้รักพืชอ่ะ
เพราะว่า ที่บ้านก็เลี้ยงแมวเหมือนกันนะฮะ รักเหมือนกันนะฮะ ก็พอสมควร นะครับผม มา พี่ต้นคะบอกพี่มิวให้หน่อยค่ะ สนใจเข้ากลุ่มสาววายด้วยกันไหมคะ อย่างนี้ตัวยงเลยฮะ <laughs> ตัวยงเลย ตัวยงของสาววายเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นอยู่แล้วหรอ ต้องถามอย่างนี้นะฮะ นะ
เป็นมาตั้งแต่ตอนป.5
นะฮะ ก็เรื่องสาววายก็ติดต่อกันเอาเองนะ เพราะว่าต้นจะไม่รับรู้เรื่องนี้นะ เพราะว่าแค่แบบว่าแบบมีบางวันนะ พี่ต้น เอ้ย เรียกพี่ต้นตัวดูหนังเกย์เขาไหม เปิดมาทีอ้วกแทบพุ่งนะ คุณมิวนี่สุดยอดมาก คือแบบว่าบางทีคุยด้วยกันไง2ต่อ2 แล้วแบบพี่ต้นดูหนังเกย์เขาไหม ไอเราก็กำลังกินน้ำอยู่ พี่ต้นดูหนังเกย์เขาไหม ปวดเต็มหน้าจอเลยฮะ คือแบบว่า เฮ้ย ไม่เอา
ไม่คือมันผู้หญิงกับผู้ชายอะสมัยเนี้ย คือแบบ อืม ผู้หญิงกับผู้ชายเหรอ มันก็แค่คบกันตามธรรมเนียมหรือพวกที่รักกันอะแต่พวกที่รักกันก็คือเรานะแต่แบบผู้ชายชายอะก็คือมันจะมีประเภทแบบเคยเห็นป้าผู้ชายที่แบบว่าอยากให้สาววายถูกใจก็เลยไปเป็นเกย์แล้วตัวเองก็เป็นเกย์ไปเลยเอ๊ะ happy
เป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนมากนะฮะซึ่งต้นก็ไม่ได้ว่าเกย์ปัญญาอ่อนนะแต่ประเด็นคือ ต้นไม่ใช่หนุ่มวายนะฮะมีหลายคนถามเข้ามาเหมือนกันบอกว่าพี่ต้นเสียงพี่แบบดูมันดูแบบเคมากเลยอ่ะพี่เป็นพวกหนุ่มวายใช่ป่ะอะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่นะฮะ <laughs> ไม่ประเด็นคือ
ต้นเป็นเกย์ค่ะ
ฮะอะไรนะ
เห็นมีคนคอมเมนต์เยอะอะทุกคลิปเลยว่าพี่ต้นเป็นเกย์
ไม่จริงมันแกล้งเขา <laughs> มีแฟนคลับหลายคนแกล้งมากเลยเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนๆแกล้งเข้ามามากแล้วแบบว่า ต้นเป็นเกย์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่ใช่นะ
ต้นเกย์ต้นเกย์มันกลายเป็นวลีเด็ดแล้วอะ
ตัวว่าเขาเป็นเกย์ลองเขาสักคืนไหมเอ้ยปกติตัวก็โดนทุกคืนอยู่แล้วเนี่ยเนาะ
อะ ไม่
ไม่อย่าปฏิเสธความจริงตัวเองไม่เอาไม่ดีค่ะเงียบไปเลย
ว่า
เป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวตีตูดเลย
คำถามต่อไป
นะฮะ
เมื่อกี้เราเมื่อกี้พี่ต้นปิดปากอะพี่ต้นปิดปากเพื่อก็เงียบไปเลยนะทำหน้าตาน่ากลัว
ก็ เรื่อง เรื่องสาววายก็ต่อกันเอาเองฮะตามสบายฮะเรื่องนี้ต้นจะไม่ยุ่งนะฮะ <laughs> เรื่องนี้ต้นจะไม่ยุ่งนะฮะ พี่ต้นครับเปิดเทอมหรือยังครับเปิดแล้วฮะพังนี้ต้นเรียนแล้วนะฮะอาจจะไม่ได้มีเวลาออนเหมือนเมื่อก่อนนะฮะอาจจะออนน้อยลง นะก็ตามสภาพอะฮะ อาจจะออนน้อยลงนะฮะ
ต้นคะมีแฟนหรือยังคะ
อ๋อมีแล้วครับ ก็เนี่ยนั่งคุยด้วยกันอยู่เนี่ย
อืม จริงเหรอ จริงเหรอ
พิสูจน์ได้นะปั๊มได้นะเจอที่ไหนว่ามาเอ้ยไม่ใช่เจอกันได้นะเจอที่ไหนว่ามา
<laughs> มาเจอกันอยู่สวนสาธารณะออกกำลังกายกันจ็อกกิ้งกัน
ออกกำลังกายนี่คือ
อืม
เล่นว่าวเอ้ยไม่ใช่วิ่งวิ่งวิ่งเออวิ่งใช่ไหม
<laughs>
นะฮะ ก็แล้วก็มีหลายคนถามว่าพี่ต้นทำไมหื่นจังครับโอ้โหไม่หื่นต้นไม่หื่นหรอกฮะไม่เชื่อถามมิวได้เนาะเนาะเนาะเขาไม่หื่นนะตัวเนาะ เนาะ
ไม่หื่นเลยไม่หื่นเลยไม่เคยหื่น
เนาะเห็นป่ะเห็นป่ะไม่หื่นนะ เห็นป่ะ เห็นไหมต้นบอกแล้วต้นไม่หื่นนะฮะเห็นไหมเจ้าตัวการันตีเองด้วยว่าต้นไม่หื่นนะฮะ
ไม่หื่นเลยไม่เคยหื่นเลย จริงๆ เนาะต้น
<laughs> นั่นนั่นนั่นนะเราไม่หื่นเลยนะนะฮะ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนถามมาตั้งแต่คลิปแบ็กแมนนะคลิปแบ็กแมนออกนะฮะก็มีคนพูดแบบว่า
โอ้ยแบ็คแมนมันเป็นคลิปหลุดโอ้ยโห
<laughs> คลิปหลุด กันคลิปที่แล้วเจ้านี่โดนแกล้งนะฮะคือแบบนั่งอัดอยู่ พีอยู่กะจะนั่งอัดแบบว่าอัดตอนที่แบบว่า เขารั่วๆฮะแต่ว่าเขาไม่ค่อยรั่วเท่าไหร่ประเด็นคือแบบเผลอพูดเรื่องแบบ อึบอึบกันออกมาอะไรอย่างนี้เต็มคลิปเลยฮะใครยังไม่ดูไปดูนะฮะแล้วก็แบบมีน้องๆถามเข้ามาแบบว่าพี่ต้นครับทำไมพี่หื่นจังพี่เป็นคนอย่างนี้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ฮะต้นไม่หื่นหรอกครับต้นปกติต้นไม่หื่นเลยไม่หื่นจริงๆไม่เชื่อถามได้ฮะ ผู้ชายกรุ๊ปโอจะเป็นอย่างนี้กันทุกคนเลยฮะไม่หื่นเลยนะไม่หื่นเลยจริงๆครับไม่หื่นเลย
ไม่เคยหื่นด้วย
ใช่ไม่เคยหื่นเลยฮะแต่ว่ามิวนี่โดนทุกคืนฮะ
ใช่ไหม
จริงๆฮะ
โดนอะไร
ก็ฝากถึงสุภาพสตรีที่มีแฟนเป็นกรุ๊ปโอทุกท่านนะฮะก็ระวังให้ดีๆนะฮะเพราะว่าคุณอาจจะเหนื่อยตอนกลางคืนนะฮะอาจจะเหนื่อยกว่าตอนเช้าที่คุณไปเรียนหรือคุณไปทำงานนะฮะเวลาคุณกลับบ้านมาคุณเจอแฟนคุณอะไรอย่างนี้นะคุณอาจจะเหนื่อยกว่านั้นนะเอ้ยทุยไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเอ้ยเรามาตอบคำถามเรา ไม่ได้มาพูดเรื่องพวกนี้บ้าจริง เนี่ยอาจจะมี18บวกบ้างก็ขออภัยท่านผู้ชมนิดนึงนะฮะ นะก็ข้าม
พี่ต้นไม่เคยมี18 บวกตั้งแต่คุยกับมิวคุยกับมิวแล้วมีทุกทีรู้สึกผิดว่ะ
ไปข้าม มีแต่แค่เก็บ <laughs>
อันนั้นเก็บไง
นะฮะ อุ๊ยฝนจะตกแล้วอ่ะกำ นะฮะ
ทำไมบ้านมิวแดดออก
ก็ ฮะ จ้า
บ้านมิวแดดออกอะ
จ้า นะฮะ
นกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใส
เฮ้ย พี่ต้นครับพี่มิวมีนิสัยเป็นยังไงครับนิสัยเป็นยังไงเหรอที่เห็นได้ชัดเลยนะฮะ จากในคลิปนี้ทุกคนก็น่าจะพิสูจน์ได้นะฮะติงตองฮะ ติงตองบ้าซ่าหื่น อะไรกัน เยอะแยะมากมายอะแต่ ก็นะฮะ เยอะแยะมากมายก็ตามที่เห็นในคลิปนะส่วนมากจะเป็นออกติงตองมากกว่านะฮะ
เพิ่งเคยเห็นพี่ต้นว่ามิวว่าติงตองครั้งแรกนะเนี่ยตั้งแต่คบมา
<laughs>
โอ้ยอันนี้วันแรกเลยอ่ะมันเป็นบัตรเฟิร์สอ่ะ
เฮ้ย โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนกันเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะฮะซึ่งต้นก็ต้องรีบไป เก็บผ้านะฮะ นะ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่บายบายด้วยเลยล่ะแหม
บ๊ายบาย
เฮ้ย
บอกบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
นะเราก็ต้องเราต้นก็ต้องไปส่งไปกล่อมเด็ก2 ขวบนอนกลางวันนะซึ่งตอนนี้เวลาตอนนี้ก็อยู่ที่ จะ5 โมงแล้วนะฮะแต่ว่าเขาเพิ่งมานอนกลางวันนะฮะซึ่งต้นก็ให้นอนแล้วเพราะว่าถ้าเขาไม่นอนกลางวันเนี่ยตอนกลางคืนเขาจะงอแงนะฮะแล้วเขาจะหิวนมสีขาวๆเอ้ยน้ำนมอะฮะที่มันเป็นน้ำนมสีขาวๆนะฮะตอนกลางคืนเขาจะร้องหิวนมนะฮะแล้วซึ่งแบบว่า แล้วเขาจะนอนไม่หลับนะฮะถ้าเขาไม่ได้กินนะ
ฮะ
อะไร
ถึงกับท่านนอนไม่หลับเลยเหรอ
ใช่ถ้าไม่ได้กินนมนอนไม่หลับ นะฮะ
ใช่เราไม่ได้กินนมเรานอนไม่หลับ
นมนี่มันเป็นสีอะไรสีขาวๆอะ ใช่ปะ
อ้าวนมบ้านไหนสีรุ้งล่ะ
<laughs> เยอะแยะเยอะแยะนมช็อกโกแลตไงสีน้ำตาล
ไม่นมสีรุ้งอ่ะแบบกล่องเดียวมีเจ็ดสีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปะวะ
มี มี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 ก็ผสมกันสิ
มันก็ได้สีน้ำตาลสิเอามาผสมกันอ่ะ
แหม ไม่ ไม่ได้เอาเชื่อเขาดิตัวไม่เคยกินนมสายรุ้งเว้ยตัวไม่เมฟเลยว่าแต่มันมีด้วยเหรอ
ฮะ
เออช่างมันเถอะนะงั้นก็ ขอลาทุกคนไป <laughs> แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวจะเอาไว้ไปเถียง
บายบาย
ไปเถียงกันเรื่องนมต่อนะฮะแล้วก็จะไปกล่อมเขานอนด้วยนะฮะ
บาย
นะ โอเคบ๊ายบาย
บาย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 
รักษาสุขภาพด้วยนะพักนี้อากาศแปรปรวนบ่อยนะฮะนะ
บายบายบาย
โอเคฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ